ให้แนะนำตัวแล้วก็พี่มาจากไหน
สวัสดีครับ มาจากไหนครับ
ครับสวัสดีครับผมมาจากชุมพรครับ
คุย
แค่นี้
ไม่ใช่ไม่คุยยาวๆเลย
อ๋อสิ่งที่ประทับใจคือมันเป็น ตำนานที่ว่ามันสิ่งที่แปลกมหัศจรรย์นะที่ คล้ายคลึงกับพระพุทธศาสนาอดีตนะ คล้ายคลึงกับเขา ที่พม่าเลยนะ เขาที่อินเดีย คล้ายคลึงกับไอ้
พี่มานี่เป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้วครับ
ครั้งที่7แล้วครับ
เราจะได้มองเนี่ยพี่ก็มอง
ครั้งที่7ครับครั้งที่7
มากี่คนครับ
ผมส่วนมากก็พาคณะรถตู้มา
อ๋อ
พารถตู้มาทำบุญกัน
มาจากจังหวัด
ชุมพรครับ
ชุมพรโอ้โหแล้วมาแต่ละครั้งขอพรอะไรจากบนเขาครับ
ส่วนมากก็ขอให้โชคดีในทุกเรื่อง
อืม
โชคดีนะครับมีความโชคดีทุกเรื่อง
แล้ว แล้วกลับไปโชคดีไหมครับ
ก็โชคดีครับ ก็ส่วนมากอธิษฐานก็ให้ได้มาทุกสุขนะก็สม ดังความตั้งใจ
แล้ว พี่รู้จักหลวงพ่อเขียนไหม
รู้จักครับก็มาตานปีที่แล้วก็มาตันนะที่ได้
อืม
กระเป๋านะ เตรียมกระเป๋าที่ได้เตรียมกระเป๋า ได้มากราบครั้งหนึ่ง
ครับผมแล้วตอนนี้ท่านพอดีท่านจากเราไปกระทันหันงี้เราเป็นลูกศิษย์ลูกหานั้นรู้สึกเป็นไงฮะใจคอ
โอ้ ใจคอนี้บอกไม่ถูกเลยนะแต่คิดว่าหลวงปู่นี่อยู่กับเราตลอด <laughs> อยู่กับเราตลอดเวลา
ปีหน้าจะมาไหมครับ
ก็คิดว่าจะมาทุกปีครับ มาทุกปีจนกว่าเขาจะปิดเขานะ
มีเบิ่งเจ้าของปีหน้ามาเบิ่งเจ้าของ
สองครับ
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
มาจากไหนเอ่ย
บ้านอยู่กรุงเทพค่ะ
บ้านอยู่กรุงเทพ
แต่ว่า
ผม
คุณนี้ค่ะคนพื้นที่
คนพื้นที่ครับ
แล้วมาทำไมกันครับ
<laughs> มาขึ้นเขาปีนี้ปีของหนูปีที่ ประมาณน่าจะปีที่5แล้วค่ะ
ครับผม
ติดกันทุกปี
แล้วน้องผู้ชายมากี่ครั้งแล้วเนี่ย
ตั้งแต่เด็กเลย
อ๋อตั้งแต่เด็ก
แล้วโอ้ใช่คนที่
เคยเดินขึ้นมาตั้งแต่วัดพวงมาเลยครับ
โอ
แต่ห้ลังๆไม่มีเวลาครับต้องทำงาน
ทำไมถึงมาและมีความศรัทธายังไงกับรอยพระพุทธบาทครับ
อ๋อพอดีเหมือนเป็นของดีของพื้นที่ของบ้านเราด้วยครับ ก็เลยศรัทธาแล้วเป็นคนจันทร์อยู่แล้วด้วยครับ
แล้วคนกรุงเทพล่ะครับเป็นไง มาแล้ว
ตอนแรกตอนปีแรกต้องยอมรับก่อนมาเพราะว่าแฟนพามาก็มากับเพื่อนๆด้วยอย่างเงี้ยค่ะกับญาติๆแต่พอ
ส่วนมาก
ปีที่ ปีแรกที่ขึ้นก็เหมือนกับอธิษฐานบอกท่านไว้ว่าถ้าหนูมีโอกาสถ้าแบบสุขภาพร่างกายยังปกติสมบูรณ์และอยู่เมืองไทยไม่ได้มีธุระติดงานที่ไหนก็จะมาไหว้ทุกปีแต่เหมือนเป็น ถ้าสังเกตถ้าขึ้นไปอะค่ะ จากที่ร้อนๆน่าจะเย็นขึ้นเรื่อยๆ และยิ่งไปอยู่ข้างบนจะเย็นที่สุดเลย เหมือนเป็นกุศโลบายอย่างหนึ่งว่า จริงๆตอนใกล้ถึงยอดเขาจะเขียนว่าประตูสวรรค์ มันทำให้เรารู้สึกว่า ความพยายามในการความพยายามอะมันจะพาขึ้นไปเจออะไรดีๆอย่างเงี้ย
ครับผม
มากกว่าเหมือนเป็นแบบข้อคิด <laughs> เหมือน
แล้วปีหน้า
แล้ว
ลำบากก่อนแล้วสบายทีหลังอะค่ะเพราะพอขึ้นไปแล้วมันหายเหนื่อยเลย
ครับผม
รู้จักหลวงพ่อเขียนไหมครับ
ความ
อ๋อรู้จักครับ
รู้จักค่ะ
เคยคุยเคยกราบท่านไหมครับ
เคยค่ะ
อ๋อเคยครับผม
แต่ตอนนี้ท่านจากเราไปแบบฉับพลันเงี้ยเราเป็นลูกศิษย์แล้วรู้สึกเป็นไงครับใจอ่ะ
ใช่
ก็รู้สึกใจหายครับเมื่อปีที่แล้วผมก็ยังมาทันก็ยังได้เห็นท่านอยู่ครับ
และยังมีโอกาสได้ไปกราบแบบใกล้ชิดที่วัด
ที่วัดเขาหนองปลาไหลครับ
เพราะว่า
ท่าน
อืม
พอดีท่านไปที่วัดเขาหนองปลาไหลค่ะ
ได้ไป ครับผม
คนไม่เยอะเหมือนที่นี่ก็เลยได้ใกล้ติด ท่านเลย
ไม่ค่อยมีโอกาสอะไร
อ๋อ
ใช่เพราะถ้าเกิดที่นี่คือจะคนเยอะมาก
ครับผม
แต่ท่านก็ จะขึ้นเช้าขึ้นกลางวันขึ้นดึก ท่านนั่งตลอดเลยนะคะ <laughs> จะอยู่ตลอดคือไม่มีใครไม่มีญาติโยมที่ขึ้นไปเราจะไม่เจออะค่ะ
ครับผม
ถ้า
เจอ
เราขอได้เราจะขออะไรให้ปู่ครับ
ให้ใครนะคะ
ให้ปู่เขียนนะครับถ้าเกิดเราขอได้อ่ะ
วันเนี้ยเหมือนที่มีหลวงปู่อะไรนั่งแทนองค์
แล้วหลวงปู่นงครับ
ค่ะ ท่านจะสร้างมณฑปอะไรถวายเนี่ยเราก็ร่วมทำบุญไปเหมือนครั้งนี้คือตั้งใจอธิษฐานก็ขออุทิศบุญนี้ให้ท่านพ่อเขียนด้วยค่ะเพราะท่านไม่อยู่แล้ว
ครับ
อืม
หน้ารถยังมีสติกเกอร์ท่านแปะตลอดเวลา
แล้ว
แล้วปีหน้าจะมาอีกไหมครับ
ก็ตามที่บอกไว้เลยอะค่ะ
คงจะมาทุกปีครับ
คือตั้งใจว่าจะมาทุกปีถ้าเราแบบปกติดีแล้วก็ไม่ได้ติดธุระภารกิจที่ไหน
อืม
เราอยากให้เชิญชวนคนที่อยู่ทางบ้านหรือว่าคุณผู้ชม เชิญชวนให้มา
ให้เจ้าบ้านชัวร์อะไร
อ่า
ก็ ลองหาข้อมูลดูก่อนก็ได้ครับว่าเส้นทางมาทางไหนนะครับ ก็ มาแล้ว คุณจะได้รู้ว่า ในเมืองไทยนี่ยังมีสิ่งที่ ศักดิ์สิทธิ์มีอะไรให้พวกคุณชมอีกเยอะครับ ครับผมถ้าคุณไม่มาเนี่ยพรุ่งนี้คุณจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่องครับผม
<laughs> จันทบุรีที่เที่ยวเยอะค่ะอากาศดีอาหารอร่อย
ครับผม ทะเลภูเขาน้ำตกที่นี่มีครบครับ
ครับโอ้โหแจ๋วเลยโอเค
โอเค ครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
มาจากไหนเอ่ย
มาจากจังหวัดภูเก็ตครับ
วันนี้มาทำอะไรครับ
วันนี้เห็นว่าเป็นวันสุดท้ายที่ ทางเขาคิชฌกูฏกำลังจะปิดก็เลย ถือโอกาสรีบขึ้นมา ครับเพราะว่า1 ปีเปิดแค่ครั้งเดียวก็คือ3 เดือนใช่ไหมครับถ้าได้รู้ก็คือด้วยความศรัทธา ในพุทธศาสนาอยู่แล้ว แล้วก็ ทราบข่าวว่าช่วงนี้จะมีการเปิดขึ้นให้ขึ้นเขาคิชฌกูฏก็เลยพาครอบครัวมาเนี่ยครับมาพาคุณแม่ ก็คือ3ชั่วอายุคนเลยพามา ก็ บรรลุวัตถุประสงค์ครับพอไปถึงจุดผ้าแดงเลย
โอ
วันนี้
้
น้องบู
ครับ
ไปถึงไหมคะ
ไปถึงไหมครับ
ถึง
น้องทำได้
ถึงค่ะ น้องทำได้
ตัวเล็กขออะไรลูกอธิษฐานขออะไรครับ
อะไรคะ
โอเค
ขอให้หนูเก่งๆตั้งใจเรียน
แล้วคุณแม่ล่ะครับขออะไรอธิษฐานอะไรไว้ฮะหรือว่า
อ๋อ
บอกได้ไหม
<laughs> ก็ขอให้ลูกๆเขาประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานนะคะ
บอกไม่ได้ไม่เป็นไรครับ ครับ รู้จักหลวงพ่อเขียนไหมครับ หลวงปู่เขียนนะ
รู้จัก เคย
หลวงปู่เขียน
ทันท่านตอนประมาณ ปี53ก็มาทันท่านนะฮะ
โอ
ได้กราบท่านอยู่ตอนนั้นทางยังไม่เป็นอย่างนี้เลย
้
ค่ะ
ครับเนี่ยท่านเป็นคนทำ
ก็นี่พัฒนาไปเยอะมากครับพัฒนาไปค่อนข้างเยอะมากเลย
เยอะเยอะมาก
ครับผม แต่ท่านมาจากเรากับท่านหันอย่างนี้แล้วเราลูกศิษย์ลูกหารู้สึกเป็นไงฮะจิตใจ
ก็ ตอนแรกก็ งงเหมือนกันว่าจริงเหรออะไรเงี้ยที่ทำไมท่านจากไปเร็วจังทั้งที่ท่านเพิ่งเริ่มพัฒนาจุดเนี้ยคนกำลังติดเลยละพูดง่ายๆ ทำไมท่านน่าจะรอดูความสำเร็จอีกนิดนึง
ปี
อยากให้เชิญชวน ผู้ที่อยู่ทางบ้านมาสักการะ ในปีหน้า
ครับก็ต้องพบกันใหม่ในปีหน้าแล้วครับเพราะวันนี้ เวลานี้ก็คือสุดท้ายแล้วครับแล้วรถก็จะหมดตอนบ่าย 3เนี่ยที่ลานศิวลีเนี่ยครับเป็นเที่ยวสุดท้าย เพราะฉะนั้นก็เรียนเชิญพุทธศาสนิกชนนะครับ ขึ้นมากราบครั้งหนึ่งในชีวิตก็ยังดีครับ เป็นอะไรที่พิสูจน์ตัวเองด้วยถึงความวิริยะของตัวเองด้วยถ้าเราทำสำเร็จอย่างอื่นผมว่าสำเร็จหมดแล้วครับ
ขอบคุณครับ
เหรียญด้วยนะเหรียญ5คณาจารย์ ตรงหรือเปล่าลูกดูผ้าสีแดงนั่นน่ะหันให้ตรงให้เข้าฉากกัน หันให้ตรงให้เข้าฉากกัน
ถึงแล้ว โอ้เราไม่ต้องไปทางนู้นเลยเราได้ขึ้นทางนี้เลยอ่ะ
สบายเลยนะสบายเลยนะ
เฮ้ยเด็กไอ้เด็กผู้หญิงคนนั้นมาหัวเราะหัวพี่อ่ะ
น้อยไม่เป็นไรจ้ะแม่จ๋ามอบให้เลย สาธุ นะสำหรับโยมนะตอนนี้ต้องแบ่งเลนกันเดินให้ดี นะต้องแบ่งเลนในการเดินขอเก้าอี้สีขาวนะขอเก้าอี้สีขาว นะสำหรับที่กรมในการ ตรงนั้นมีอยู่นะเก้าอี้สีขาวนี่ขอตรงนี้สัก5ตัว นะสำหรับ ให้พ่อพราหมณ์นะ ได้นั่ง นะแล้วก็สำหรับโยมช่วยสังเกตตัวเองด้วยนะ
เนี่ยขายกันเป็นทีเท่าไหร่ที่มันวิ่งอยู่ท้องกันเนี่ยที่เท่าไหร่อ่ะรถตู้ตัวเนี้ยมันขายเนี่ย
หลายผมว่าหลายแสนคันกว่า
โอ้โหขายชุดเนี่ยเท่าไหร่เนี่ยเลยเนี่ย
ไม่ต้องขายรุ่นอื่นเลย
นี่พี่ป๊อตไอ้ที่วิ่ง นี่ที่มันวิ่งแถวทุกไอ้ รถรับจ้างอีกอะฮะ ขายชุดนี้เท่าไหร่เนี่ย
ระวังมือนะ
ขายดีมากเลยรถรุ่นเนี้ย
อย่าเอามือออกไปข้างนอกนะ
ฮะ
ขายดีมากเลย
ครับมันขายชุดเนี้ยเท่าไหร่เนี่ย
รถตู้รถทัวร์รถซื้อหมด
เนี่ยที่ตรงเนี้ยเท่าไหร่แล้วที่วิ่งในท้องกรุงเทพอีกเท่าไหร่อะ
แล้วไอ้5121อีกรุ่นนั้นอีกโอ้โหรอรถเป็นเดือน
ไอ้นมมึงไอ้ นักกีฬาตรงไหนวะ เราอยู่เนี่ย
โอ้เหลือรูแค่เนี้ย ไปยังใหญ่อ่ะ
ได้
ซ้ายพ้น
ได้ เดี๋ยวดูวินมันขึ้นแล้วไปอยู่ตรงนี้จับไม่ได้แล้ว
โอ้อย่างนี้ถ้าเกิดจับคิวไม่ได้คิว500-600อยู่เนี่ย
กว่าแล้ว
เหรอ
พี่สาวโดนกว่ากลับบ้าน
ถ้าวันแบบเนี้ยกว่า
กลับบ้านไปร้องไห้เลยเขาบอกว่า
แต่ บ่ายโมงจะได้ขึ้นเปล่า ได้ขึ้นพิเศษที่ไหน
โอ้ยไอ้นี่ของเรานี่เลี้ยวขวาก็ขึ้นเขาแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ไม่เกี่ยวกับใครเลย
เพราะอันนี้ก็คือทางที่จะขึ้นรถถูกไหมครับคุณ
นี่ ครับ
ไม่ เนี่ยทำรถอยู่
เนี่ยดูเด็กคนล้นเลย
น่าดูคนเนี่ยนะ
โอ้โหชิน
คนอ่ะ คนก่อน ตรงเนี้ยถ้าเราไม่ได้แวะก็จะเดินกลับ ถ้าเราจอด
ก็
นะครับคนในรถ พอ พ่อ หลานพ่อ
อย่าเอาแขนออกไปนอกรถนะ ชินมาหาชินมาหาน้าทำไม เอาผูกไว้กับนี่เอาผูกไว้ไงเนี่ย เอาผูกไว้ไงเนี่ย
รถ ร้อยคันยังไม่พอใช้เลย
มันบ้าไปแล้ว
บ้า
แล้วเราก็มีการยกมือเบาๆนิดนึง ยกไปแล้วเราลง
เดินต่ออีกเป็นชั่วโมงอ่ะ
เราเดินโดด ไม่ก็ขึ้นรถไม่ใช่ไง รถมันต้องรอนานเดินนะใกล้กว่า
สมัยก่อนต้องไม่มีรถอย่างนี้แน่เลย
โอ้ถนนดีขึ้นเยอะเลยเนี่ย ใช้เกียร์อย่างเดียวไม่ต้องแตะเบรก
100 กว่าคันแหละพี่
ครับ
คนเขาเดินเยอะนะพี่นะ
มันต้องรอนานไงมันก็เลยไม่รอแล้วเดิน
แล้วเดินเอาตามเอาเวลาเนี้ยแล้วถึงกี่โมง
นี่ไงนี่ไง 3 ชั่วโมง
ประมาณ3 ชั่วโมง
ข้างบนสุดเลย
ครับ
ประมาณ3 ชั่วโมงเดินข้างในนี่แหละพี่
แล้วถ้าเดินถ้าหยุดมันก็จะเพิ่มเวลาขึ้นไป
ไม่ไหวเออ ไม่ได้เล่น <laughs>
แล้ว <laughs>
บอกหลวงปู่สิบอกเจ้าพ่อเจ้าแม่
เห็นไฟข้างบนแล้ว โอ้กันได้มีแต่ว่าตีนะ
งานเริ่มเรามา